สนามเด็กเล่นเป็นหนึ่งในสถานที่ที่พบว่าเด็กหายบ่อยที่สุดแม้จะมีผู้ปกครองอยู่ก็ตามค่ะและเชื่อหรือไม่คะว่าแค่คุณละสายตาจากลูกน้อยไม่ถึงหนึ่งนาทีลูกน้อยของคุณก็อาจจะถูกลักพาตัวได้
ไปป่ะเร็วลุงลุงเลี้ยงลุงเลี้ยงหนมเร็ว ไปป่ะครับ ไปแป๊บเดียวเร็วมันเดินมาอย่างนี้เร็ว เดี๋ยวพี่มาแป๊บเดียว นี่ลงรถเต่าเนี่ยไป เดี๋ยวมาส่งเดี๋ยวลุงมาส่ง กินน้ำเปล่า เดี๋ยวลุงมาส่งไม่ไปไหนหรอกไม่เอาไปฆ่าหรอก นี่อยู่ตรงชั้นสองนี่โอเคป่ะ
จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเด็กก็ยอมเดินไปกับคนแปลกหน้าคนที่แต่งตัวดีหน้าตาดีบุคลิกดีก็ไม่ควรไว้ใจหลงเชื่อไปกับคำชักจูง ดังนั้นผู้ปกครองต้องเน้นย้ำกับบุตรหลานให้ระมัดระวังคนแปลกหน้าเสมอทั้งการรับของการเดินตามและให้รู้จักปฏิเสธต้องไม่ปล่อยให้ลูกน้อยอยู่คนเดียวไม่ว่ากรณีใดก็ตามสอนเขาตั้งแต่เด็กถ้าหลงทางให้ยืนอยู่ที่เดิมจดจำชื่อของพ่อแม่ที่อยู่เบอร์ติดต่อกรณีเด็กเล็กให้เขียนเบอร์ติดต่อของคุณไว้ในกระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋ากางเกงทุกครั้งและจากสถิติเด็กหายพบว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีหายถึง ห้าร้อยห้าสิบ คน และเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเด็กหายเพิ่มเป็น หกร้อยเจ็ดสิบห้า คน ขณะที่ในปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพียงครึ่งปีมีจำนวนเด็กหายแล้วถึง สามร้อยสามสิบสอง คน เฉลี่ยอายุ หก ขวบ และกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ที่มีเด็กหายมากที่สุด รู้แบบนี้แล้วผู้ปกครองควรดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดและคำนึงไว้เสมอว่าเพียงแค่ หกสิบ วินาทีเท่านั้นบุตรหลานของคุณอาจจะหายตัวอย่างไร้ร่องรอยรู้ก่อนระวังก่อนเพราะภัยอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิดวันนี้สวัสดีค่ะ